รีวิวเกมน่าเล่น Bartato นะครับ ถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วย เนื่องจากว่าเกมนี้มันดูเหมือนกับว่าเป็นเกมโง่ๆนะครับ แต่เล่นแล้วแบบ เฮ้ย แม่งก็โอเคเหมือนกันนะ ส่วนวิธีในการเล่นเนี่ยคือแค่เดินตามปกติ เท่านั้นเดินเฉยๆเลยอะใช้นิ้วเดินเลยอะแต่มันยากตรงไหนอะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู อันนี้คือหลังจากจบ1ด่านนะครับ มันก็จะมีให้เรารับของเนาะให้ take นู่น take นี่แล้วก็อัพ skill เห็นป่ะถ้าเราอัพ skill ผิดมันก็จะซวยไปเลยเห็นป่ะเนี่ยมีโจมตีใกล้นะครับ มีอัปเดตหัวสมองเพิ่มโจมตีธาตุนะครับ แล้วก็ตีแรงขึ้นอะไรก็ว่าไปเนาะ หลังจากนั้นก็มีอีกนะฮะ เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ แล้วก็มีผึ้งน้อยคอยรักนะครับ ระเบิดซื้อมาให้หมด แล้วก็พวกปืนเนี่ย สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ แต่ว่าทีนี้มันจะสุ่มมาให้เนาะว่าเราจะได้แบบไหน อย่างเงี้ยคือมันเป็นเกมแนวสุ่มครับ ถ้าได้ก็เอามาใช้นะครับ ส่วนปืนทั้งหมดมีอยู่6กระบอก มีหน้าไม้ อันนี้เหมือนเป็นเลเซอร์นะ เหมือนเป็นไม้กายสิทธิ์ <laughs> อันนี้เป็นเลเซอร์นะครับ เนี่ย โอเค ตามนี้แล้วกันเนาะ ไป เดี๋ยวเราเข้าเกมดูนะว่าเล่นยังไงนะครับ ปุ๊บ มา อันนี้ผมมีเหมือนว่าเป็นยาด้วยนะ มียาแล้วก็มีตัวช่วยยิงนะครับ เนี่ย ดู wave นะครับ เห็นป่ะ ตอนนี้ผมเล่น wave ที่ 14 แล้ว ก็เล่นมาน่าจะ 30 นาทีได้แล้วมั้ง คือตอนแรกอ่ะ การเล่นแบบอัดเพลินๆ ไม่ได้หรอก พอเล่นเนี่ยแม่งเพลิน <laughs> เล่นแล้วเพลินเลย เพลินยาวเลยเนี่ย โอเค wave ที่ 14 แล้ว เนี่ย การเล่นจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วเดี๋ยวหลังๆ wave เนี่ย มันจะยิ่งมี monster มาเรื่อยๆ เห็นป่ะ เห็นป่ะ เนี่ยเล่นแล้วต้องเดินหลบเอาด้วยนะครับ ส่วนวิธีการเล่นส่วนใหญ่ผมจะเล่นแนวลากนะ เห็นป่ะ ลากให้มากองรวมกันก่อน แล้วแต่ละตัวเนี่ยก็ไม่เหมือนกันด้วย เห็นไหม มียิงเลเซอร์ออกมาด้วยนะครับ มีพุ่งใส่ ส่วนไอ้สีเขียวเนี่ยก็คือเราสามารถเก็บไปเพื่อเอาไปอัปเกรดได้นะครับ แต่ผมยังไม่เก็บนะ ต้องเก็บทีหลังครับ ถ้าเก็บเลยอ่ะมันไม่ได้ครับ เนี่ยมันเนี่ยต้องเก็บจังหวะประมาณเนี้ย โหยากว่ะ หุ้ยแม่งยากยากกว่าอันเมื่อกี้อีก <laughs> ยากกว่าเมื่อกี้อีก อุ้ยอุ้ยอยากเก็บแต่เก็บไม่ทันน่ะ อุ้ยเก็บของไม่ได้ โอ้ยจบ อยากชิบหาย <laughs> ดูเหมือนง่ายผมบอกเลย แค่เดินเดินแบบเดินซ้ายเดินขวา ดูเหมือนง่าย คุณลองมาเล่นดูดิ โอเค เอาใหม่ ได้ take ใหม่นะฮะ น่าจะโจมตี random enemy โอเค แล้วก็ต่อมาเอายิงคิมีเพิ่มเลือดนะครับ เอาเป็นดวงตาแล้วกัน จะได้ยิงได้ไกลขึ้นนะครับ โอเค เนี่ยเห็นป่ะ อัปเกรดหน้าไม้นะครับ แต่อันนี้น่าจะแรงกว่าอยู่แล้วนะ แรงกว่าไหม อัปเกรดได้3คิ แรงกว่าครับ อันนี้ของเก่าไม่เอาครับ เอาแค่2อย่างเนาะ อย่างอื่นไม่มี อุ้ยเมื่อกี้ไม่ได้เก็บของเลย เนี่ยคือของที่มีนะครับ แต่เมื่อกี้ไม่ได้เก็บของเลย ดังนั้นไอเนี่ยน้อย ไอแต้มเป็นน้อย เอาใหม่นะ โอเค ส่วนถ้าเลื่อนรถเนี่ยมาอยู่ที่ตรงพยาบาลได้ แล้วมันจะฮิวเราเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีตัวช่วยยิงแต่ ช่วยเหมือนไม่ช่วยอ่ะ เนี่ยไอ อันขวาเนี่ยไอสีเหลืองเนี่ยเห็นป่ะ ที่ยืนสี่ขาเนี่ย ช่วยเหมือนไม่ช่วยเลย หูอยากเก็บนะ หู ตีแรงจังวะอุ้ยจบเกมนี้แหละกู <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกูขอเพิ่มเลือด เรียบร้อย สุดท้ายผมถ้าได้ wave 15นะครับก็ถ้าใครอยากจะเล่นเนี่ยไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ข้างล่างผมได้สูงสุด wave 15ตามนี้เลยก่อนในนี้เล่นถึง wave 14น่าจะ 20-30 นาทีได้โอเคนะผมเล่นอยู่ประมาณนี้ก็ตอนแรกกะแบบ คือลองเล่นดูเฉยๆแต่เล่นไปเล่นมาแม่งเพลินเลยอะแต่ถ้าอยากเล่นต่อนะครับก็เนี่ยดูวิดีโอได้นะครับเป็นวิดีโอฟรีเนาะหลังจากดูเสร็จจะมีโฆษณาเนาะน่าจะ30วิอะไรเงี้ยแล้วกดเล่นต่อได้หรือว่ายอมแพ้ไปเลยอันนี้ผมยอมแล้ว น่าจะจบได้เท่านี้นะครับเนี่ยแล้วก็เริ่มใหม่เอาใหม่นะครับ ต่อมาก็เลือกตัวละคร มันไหวเท่านี้ เมื่อกี้มันได้เท่านี้จริงๆ เฮ้ยแต่ละตัวละครไม่เหมือนกันว่าที่ผมเลือกเมื่อกี้มันเป็นตัวตีไกลเว้ย เฮ้ยมีเมด โอ้ แม่งไม่เหมือนกัน <laughs> ชัดเจนโอ้หมายความว่าถ้าผมเลือกตัวแรงเนี่ยผมก็ต้อง เอาแต่พวกบีมพวกอะไรสายตีไกลอ่ะแล้วจะเอาของใกล้มาใส่ไม่ได้ อ๋อ โอเคโอเค แต่ถ้าไอเป็นโอเคถ้าเมจก็เกี่ยวกับโจมตีท่านะครับถ้าเป็นอันนี้น่าจะเก็บของเพิ่มเลือดเพิ่มวิ่ง Attack Speed Dot โอเคเนี่ยเริ่มด้วยมีด1อันเอาเป็นมีดสายฟ้าอ่ะ อันนี้ถือว่าลองเล่นให้ดูเนาะสักเกมหนึ่งเวฟแรกนี่มันง่ายๆเลย อ้าว ก็ตีไกลเหมือนกันนี่ เฮ้ย ก็ไม่ไกลมากอ๋อเฮ้ยอย่างนี้แบบนี้ดีกว่า โตตีใกล้ดีกว่าว่ะคือมันตีไกลครับเอ้ยมันตีแรง อ๋อเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว อ๋อเข้าใจแล้วเมื่อกี้เกมแรกเนาะนี่เกม2เนี่ยแล้วมันจะเหมือนกันเลยครับเห็นป่ะ อันนี้เก็บเกี่ยวได้มากขึ้นเอาวิ่งเร็วอ่ะเอา attack speed นะครับ โอเคมีเหมือนเดิมนะครับมีปืนให้เหมือนเดิมครับเลือกได้ครับ เนี่ยหลังจากนั้นเราก็มีปืนด้วยมีมีดด้วยแต่ว่าอันเนี้ยเห็นป่ะปืนมันจะตีไกลกว่ามีดเห็นไหมเห็นไหมแต่ถ้ามีดก็จะใกล้หน่อยปุ๊บโอเค แต่ปืนจะตีแรงไม่เท่ามีดดังนั้นคำแนะนำคือถ้าเล่นตัวนี้คือเน้นมีดไปเลยครับเพราะว่ามันมีด ยังไงอ่ะเดี๋ยวมอนมันต้องมาอยู่ใกล้เราอยู่แล้วอ่ะยังไงมันก็ต้องโดนอยู่แล้วป่ะ เกมแม่งเหมือนง่ายนะออกแบบแบบโง่ๆนะแต่เกมแนวนี้เหมือน อะไรนะเหมือน Flappy Bird อะคล้ายๆกันคล้ายๆเลย โอเคอันนี้เพิ่มเลือด เนี่ยมีอาหารให้ด้วย ฮะหินเหรอ เอามาทำไมวะ เดี๋ยวเอาหินมาทำไมวะ <laughs> ไหนหินทำอะไร โอ้ยหินแม่งปลาว่ะ หยิบแม่งปลาได้ด้วย โอเคแต่นี่ชัดเจนนะหลังจากที่เล่นมามีดแรงกว่าครับ อันนี้ชัดเลยแต่ว่ามันเดินช้านะอันนี้ต้องอัพ เรียกว่ากบอัพกบจุดด้อย อย่างถ้าเดินช้าก็ต้องอัพเดิน speed ให้เยอะนะครับแล้วก็ไปเน้นเรื่องมาลีนะครับโจมตีใกล้ หุยแม่งแรงว่ะ หุยดาบแรงอ่ะ หุยดาบแรง เนี่ยเมื่อกี้ก็แบบเนี้ยพอเล่นเล่นไปเล่นมาแม่งติดซะ <laughs> โอเคได้มีดมาอีกแล้ว แล้วก็อันนี้ไว้ฮิวเลือดนะครับอ้าวไม่พอ แค่ไหนแค่นั้นเนี่ยเห็นป่ะได้มีดมาเพิ่มนะครับอย่างนี้ก็ยิ่งตีแรงมากขึ้น บึ๊บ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 โอเคเห็นป่ะแป๊บเดียวเกลี้ยง ทำไมรู้สึกเหมือนเล่นเหมือนเมื่อกี้เลยวะเล่นไปเล่นมาแม่งเพลินพอเพลินแม่งติดลมบน ไอตอนแรกก็แบบไม่ได้อะไรนะกับเกมแนวแต่เห็นภาพเอ้ยลองเล่นดูดีกว่าพอเล่นแม่งติด โอเคโอเคได้อยู่เดี๋ยวเล่นอันนี้เป็นเวฟสุดท้ายแล้วก็พอเนาะถือว่าเป็นการรีวิวให้ดูส่วน ใครอยากเล่นไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะครับผมว่าแม่งฆ่าเวลาโคตรดีเกมนี้แม่งยากเอาไว้เล่นแข่งกับเพื่อนกันนั่นเฮ้ยมึงเวฟแล้วว่าอะไรเงี้ยเฮ้ยได้นะ ได้เนี่ย เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยโจมตีเพิ่ม damage มีปืน อันนี้เพิ่มเลือด แหมสำคัญทั้งคู่เลยอ่ะมันต้องมีขโมยเลือดป่ะวะ เวลาเลือดลดอันนี้เดี๋ยวลองขโมยเลือดดูนะ อ้าวตีเลือดลดสิตีหน่อยตีให้เลือดลดหน่อยตีหน่อย ตีหน่อย <laughs> เดินให้ตีเนี่ยอ่ะตีแล้วโดนแล้ว ดูดเลือดไหมเมื่อกี้ซื้อดูดเลือดมานะครับ เฮ้ยขโมยจริงว่ะ เมื่อกี้บวก1เว้ยเฮ้ยบวก1ว่ะเฮ้ยขโมยจริง <laughs> เฮ้ยแม่งใช้ได้ผลเว้ยขโมยว่ะคืออย่างเงี้ยมันได้เปรียบเพราะว่ายิ่งมอนเยอะอ่ะมันยิ่งขโมยเลือดครับถ้าเลือดลดมันก็ไม่มีปัญหาไงแต่อย่างไอตัว ตีไกลเมื่อกี้เล่นแล้วมันไม่มีขโมยเลือดเลยเวลาเลือดลดมันลดเลยแต่ว่ามันมีในส่วนของปืนช่วยนะครับเป็นปืนเป็นพยาบาลช่วยอะไรเงี้ย เฮ้ยรู้สึกชอบดาบว่ะ ดาบตีใกล้แม่งแรงอ่ะ แม่งตีใกล้แรงมากอ่ะ อันเนี้ยขโมยเลือดนี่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 เห็นป่ะขโมยเลือดมีคิ เนี่ยเพื่อ damage เพื่อ speed สำคัญทั้งคู่เลยว่ะ missile ต้องเอาตีมาลีครับ missile ถือว่าของแถม ถือว่าเอาให้ดูเนาะเมื่อกี้ไม่มี missile นะครับ บึ้งโอ้ missile แรงว่ะ แรงอ้าวชิบหายสรุปกูเล่นต่อ <laughs> โอ้โห สุดท้ายจริงแล้วคือแม่งเพลินผมบอกแล้วเกมแนวนี้แม่งโคตรเพลินเลย เกมแบบโง่ๆอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งเล่นยาวมาก ถือว่าเป็นอีกเกมที่ฆ่าเวลาได้ดีนะ เฮ้ยแม่งเดินไม่ถึงตัว ดีกว่าสายตีไกลเยอะเลยอ่ะ มีดมันแรงครับพอแรงมันโดนทีตายหมดอ่ะเห็นป่ะเนี่ยมันโดนทีมันตายเรียบเลยไงแล้วเรามีจังหวะในการเก็บเกี่ยวด้วย หุยดีอ่ะ ปึ๊บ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 เนี่ยเก็บเกี่ยวได้เยอะว่ะ โหยทำไมเมื่อกี้ไม่เล่นตัวนี้ เนี่ยมี Attack Speed ด้วยมีเพิ่มเลือดด้วย โหมีสร้อยมีขวาน มีขวานเอาออกเอาขวานเข้า drop ลบเลือด1เนาะ อ้าวชิบหายกูเล่นในเกม <laughs> โอ้ เอ้ยกูเลยเหนื่อยตัวเอง ตึ๊ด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  โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่โอเคอุ้ย ไอ้นี่แม่งแรงอ่ะ missile อ่ะแรงอ่ะบึ้มบึ้มตายบึ้มตายเลยเนี่ย เห็นไหมพอเริ่ม wave 7 wave 8แม่งเริ่มเยอะละ แต่ว่า missile ไอ้ทีเดียวตายเลยว่ะบาซูก้าไม่ใช่ missile แล้วมีดูดเลือดด้วย โหยแม่งสุดจัด สุดยอดดีกว่าตัวเมื่อกี้เยอะ โห ไอหินเนี่ยเดี๋ยวคงต้องเอาออกนะแต่ว่าไอ อะไรนะบาซูก้าเนี่ย สำคัญโคตร โอ้โหหายเป็นแถบ โอ้ยตัวนี้แม่งสบายกว่าเมื่อกี้เยอะ เนี่ยมีเด้งเลือด เพิ่มดอทมีดอันใหม่ เอาออกเลยเอานี้เข้าแล้วก็เอาแล้วกูพอละ เดี๋ยวแม่งยาวคือเหมือนเมื่อกี้ผมการเล่นแค่20นาทีไงพอเล่นนะแม่งยาวแม่งติดเงี้ยก็เอางี้จบเท่านี้ใครอยากเล่นไปโหลดลิงก์อยู่ข้างล่างตามนี้นะถือว่าป้ายยาละ